สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ วันนี้ต้องถือว่า ครบ 7 วันพอดีของปฏิบัติการที่เรียกว่าชัตดาวน์บางกอกนะครับ บางคนก็ใช้คำว่า Occupy บางกอกก็แล้วแต่จะว่าไป แต่ความหมายตรงกันเหมือนกันก็คือกำลังไล่รัฐบาลกบฏและก็ทรราชนี่ความหมายเดียวกัน
เพิ่มนิดนึงนะคะก่อนกลับบ้าน
มีข่าวแทรกเข้ามาเชิญครับ
ขอโทษนะคะพรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะไปประชุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแจ้งวัฒนะอยู่ติดกับ Impact Arena เมืองทองธานีย้ำนะคะ พรุ่งนี้นายกรัฐมนตรีจะไปประชุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแจ้งวัฒนะอยู่ติดกับ Impact เมืองทองธานีอยู่ในเมืองทองธานีติดกับศูนย์แสดงสินค้า Impact Arena ย้ำ นี่ทำไมฉันเยอะขนาดนี้
จะบอกใครไป เจ๊ปองเนี่ยนะครับส่งสัญญาณไปเรื่อย จะให้ใครไปก็บอกมาตรงๆใช่ไหมครับ ผมเข้าใจว่าถ้าอยากไปเจอตัวนายกผมว่าที่นี่คงไปกันหมดใช่ไหมครับ เอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คงมีคนไปเยี่ยมเยือนท่านนายกมั้ง นะครับถ้าไม่เปลี่ยนที่เพราะเท่าที่ทราบ วันนี้จริงๆตามกำหนดการคุณยิ่งลักษณ์ต้องไปประชุมที่ กองบัญชาการกองทัพอากาศ แต่ปรากฏว่าทหารอากาศที่นั่นเขาไม่ค่อยสบายใจครับ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่เมืองทองธานี ซึ่งก็เป็นที่ทำงานของพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก ปลัดกลาโหมที่ เป็นคนที่ไปลักไก่และโมเมว่าผู้นำเหล่าทัพอยากให้เดินหน้าปฏิรูปนั่นแหละอยากให้เดินหน้าเลือกตั้งนั่นแหละ ถัดมาอีกวัน เลยถูกเหล่าทัพ เขาเฉ่งเอาว่าไม่ได้พูดอย่างนั้นแล้วไม่มีใครพูดอย่างนั้น นั่นก็คงเป็นที่มั่นสุดท้าย เพราะถ้าจากนี้ไปคุณยิ่งลักษณ์ใช้ค่ายทหาร ประชุมอยู่เรื่อยๆแบบนี้ พี่น้องประชาชนก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามใช่ไหมครับว่าตกลงทหารอยู่ข้างประชาชนหรืออยู่ข้างยิ่งลักษณ์ เราก็มีสิทธิ์ตั้งคำถามแบบนี้ เอาละครับเดี๋ยวค่อยว่ากันยาวๆผมคิดว่ามีเรื่องที่อยากประเมิน ผลจากการเคลื่อนไหวของพวกเราตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างและก็มีผลกระทบ ในทางยุทธศาสตร์กันอย่างไรนะครับ ผมต้องใช้คำว่าปฏิบัติการ7 วันของเราเนี่ย ถ้าเปรียบเหมือนคลื่นก็ต้องบอกว่าเป็นคลื่นที่มีความแรงมากนะครับแล้วก็มีความถี่มีความสูง และก็รุนแรงกว่าที่เราคิด และก็พัดโหมกระหน่ำปราการด่านสำคัญหรือป้อมค่ายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์พังพินาศย่อยยับครับพี่น้องที่รักครับ พูดให้เห็นภาพ ก็ต้องบอกว่าปราการด่านหน้าหรือป้อมค่ายของระบอบทักษิณหรือรัฐบาลนอมินียิ่งลักษณ์เนี่ย ก็คือกลไกรัฐราชการ วันนี้ถูกพวกเราไล่ปิด ต้องเรียกว่าปิดโดยละมุนละม่อมเพราะว่าหลายหน่วยงาน เชิญเราไปปิดครับพี่น้องที่รักครับหลายหน่วยงานปิดจนกว่ายิ่งลักษณ์จะลาออกครับพี่น้องที่รักครับ แล้วจากนี้ไปทั้งสัปดาห์ ลุงกำนันบอกว่า สัปดาห์นี้ต้องเรียกว่าปิดให้สนิทปิดให้มิดชิดครับพี่น้องที่รักครับ จะไปแอบเข้าด้านหลังปีนเข้าทางหน้าต่างไม่ได้เด็ดขาด เราไม่ยอมเพราะเรามีหน่วยลาดตระเวนครับพี่น้องที่รักครับว่าใครไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้กันไว้ ฉะนั้นวันสองวันจากนี้ก็จะเป็นยุทธการปิดให้สนิทปิดกรุงเทพให้สนิทหมายความว่าปิดกลไกรัฐราชการที่รับใช้ระบอบทักษิณและรัฐบาลทรราชให้สนิทมิดชิด เราทำสำเร็จ หลายหน่วยงานพี่น้องทราบไหมครับว่า ดีใจมาก บางหน่วยงานนี่ยังน้อยใจอยู่ทุกวันนี้ไปทำไมไม่ปิดให้เขา เขาอยากจะมาชุมนุมกับเราแต่ไอความกล้าของเขาเนี่ยมันติดอยู่ที่ผู้ระดับผู้ใหญ่ ทำให้เขาไม่กล้าออกไปผู้ใหญ่เองก็ไม่กล้าเพราะปีหน้าอยากได้ปลัดบ้างอยากขึ้นอธิบดีบ้างก็ไม่กล้าออกหน้าแต่ว่าก็แอบหนุนอยู่ข้างหลังครับพี่น้องที่รักครับว่าช่วยมาปิดให้พวกเราทีเราก็อยากปิดเหมือนกับท่านนั่นแหละ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่มีให้เห็นแทบทุกเวทีตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมถึงบอกว่า ป้อมค่ายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้พังพินาศไปเรียบร้อยแล้วจากปรากฏการณ์ชัตดาวน์7 วันที่ผ่านมาครับพี่น้องที่รักครับ คลื่นลูกต่อไป คลื่นลูกใหม่ ใหญ่และแรงกว่าคลื่นลูกเก่าอันนี้เป็นสัจธรรม คลื่นลูกใหม่จากนี้ไปจึงจะพุ่งตรงไปที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและขุนพลข้างกายเท่านั้นครับพี่น้องที่รักครับ เมื่อกำแพงหรือป้อมปราการป้อมค่าย ถูกถล่มอย่างพินาศยับเยิน ยิ่งลักษณ์ก็ต้องประคองตัวเองฉะนั้นจากนี้ไปเผลอๆผมเข้าใจว่านอนอยู่ที่ค่ายทหารค่ายใดค่ายหนึ่งนั่นแหละครับพี่น้องที่รักครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าอยู่ที่ค่ายไหน ส่วนป้อมอื่น ครั้งที่แล้วผมบอกเรื่องคณะกรรมการการเลือกตั้ง วันนี้จะลากจะยื้อกันยังไงก็ตาม ซึ่งถ้ายื้อกันอยู่แบบนี้ 2-3 เดือนยังไม่มีการเลือกตั้งเนี่ย แล้วล่าสุดที่มันน่าคิดก็คือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเอง อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร จริงๆคนนี้เราต้องปรบมือให้แกหน่อย เป็นคนที่มีประสบการณ์และความรู้ในการจัดการการเลือกตั้งงานกับภาคประชาชนมายาวนานเป็นคล้ายๆกับองค์กรกลาง ตรวจสอบและติดตามการจับ การทุจริตการเลือกตั้งมาทุกยุคทุกสมัย วันสองวันท่านเปิดประเด็นใหม่แล้วน่าคิดกว่าไอ้28 เขตที่ไม่มีผู้สมัคร แกบอกว่า ถ้าสมมุติว่าการนับคะแนน ระบบบัญชีรายชื่อ125 คน ถ้ามีแค่หน่วยเดียวที่ไม่สามารถนับคะแนนเลือกตั้งได้ ประกาศผลคะแนนเลือกตั้งของระบบบัญชีรายชื่อไม่ได้ครับพี่น้องที่รักครับ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงกว่า 28 เขตเลือกตั้งไม่มีผู้มาสมัครแล้วน่าเป็นห่วงกว่า 22 เขตที่มีผู้สมัครคนเดียว หน่วยไม่ใช่เขตนะครับ หน่วยนี่คือคูหาเลือกตั้งเล็กๆนั่นแหละครับ ในเขตหนึ่งอาจจะมี 10 20 100 200แล้วแต่เขตใหญ่เล็กว่ากันไป แต่ถ้าสมมติว่ามีแค่หน่วยเดียวเนี่ย ที่จัดการเลือกตั้งไม่ได้ หรือปิดหีบไม่ได้เนี่ยประกาศผลคะแนนระบบบัญชีรายชื่อไม่ได้ทั้งประเทศทันทีครับพี่น้องที่รักครับ นี่ไง ที่ผมถึงบอกว่าดิ้นอย่างไรก็ตาม2 กุมภามาเลือกตั้งไม่ได้ นี่ยังนับว่าถ้าดื้อไปแล้วด้านไปแล้วเนี่ยความวุ่นวายจะขนาดไหนเนี่ย กกต.เขาส่งสัญญาณถ้ารัฐบาลไม่ ถึงวันนั้นยิ่งลักษณ์อย่าหนีความรับผิดชอบเด็ดขาดครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้น ผมถึงบอกว่า เกมที่พยายามจะยื้อกันอยู่อย่างเงี้ยลากหน่วยนั้นหน่วยนี้เข้ามาเนี่ย มันจบแล้วครับ มันถูกถล่มทลายจากปรากฏการณ์ที่เราบอกว่าชัตดาวน์ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปเรียบร้อยต้องปรบมือให้พี่น้องทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้องที่รักครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็ต้องคารวะ วีรชนของเรา จากปฏิบัติการนี้เสียชีวิตไป2 ท่านเฉพาะปฏิบัติการนี้ บาดเจ็บเกือบ100 ท่าน และข่าวดีที่พยายามเช็คก็คือว่าที่บาดเจ็บอยู่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดครับพี่น้องที่รักครับอยู่ในอาการที่พ้นขีดอันตรายแล้วครับพี่น้องที่รักครับ ปลอบแล้วก็ส่งกำลังใจพวกเขาหายเร็วๆแล้วมาร่วมต่อสู้พวกเรา เอาละครับ ข้อกล่าวหาที่มีต่อพวกเราบอกว่าม็อบกปปสเนี่ยหรือมวลมหาประชาชนเป็นพวกมีเส้น ม็อบมีเส้นเส้นใหญ่บ้างอำมาตย์บ้างก็ว่ากันไป ทั้งที่พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ลูกชาวไร่หลานชาวนาเหมือนกับผมเหมือนกัน ผมก็ลูกชาวนา วันนี้เป็นไงล่ะครับเจอม็อบชาวนาของจริงครับพี่น้องที่รักครับปิดศาลากลางไปแล้วหลายจังหวัดครับ อย่าไปบิดเบือน อย่าไปโกหกสื่อมวลชนต่างประเทศว่าไอ้ขบวนการที่ชุมนุมไล่รัฐบาลอยู่ในขณะนี้เป็นขบวนการของชนชั้นสูงเพราะวันนี้ชาวนาซึ่งเป็นคนข้างล่างและคนส่วนใหญ่ของประเทศออกมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลโกงครับพี่น้องที่รักครับ ทุกชนชั้นกำลังออกมาไล่รัฐบาลโกง แล้วอยากเห็นการปฏิรูปอยากเห็นการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันทุกแวดวงอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดชาวนาก็คิดเหมือนเรา ก็หวังว่าคุณยิ่งลักษณ์คงไม่ไปกล่าวหาว่าไอ้ชาวนาที่เขาชุมนุมเดือดร้อนอยู่เนี่ยเป็นชาวนาปลอมกับมั้ง คงไม่อย่างนั้นนะครับ แล้วผมก็อยากจะบอกชาวนา ถ้าฟังอยู่นะครับ วันนี้รัฐบาลพยายามจะบิดใช่ไหมครับว่าที่จ่ายเงินไม่ได้เพราะว่า กำนันสุเทพ เพราะกปปส เพราะกกต.แต่ปรากฏว่าไม่มีชาวนาที่ไหนเขาหลงเชื่อครับเพราะเขารู้ว่าที่มันเจ๊งเพราะรัฐบาลโกงครับพี่น้องที่รักครับ เพราะรัฐบาลโกง2 ปี 4.7 แสนล้านบาทอยู่กับใคร วันนี้ชาวนาถามว่าเงินก้อนนั้นอยู่กับใครที่โกงไป แล้วที่ไปไกลกว่านั้นชาวนาบางคนครับ ไม่ใช่แค่มาทวงหนี้จากรัฐบาล แต่ไปทวงข้าวที่จำนำไว้จากโกดังที่โรงสีด้วยครับพี่น้องที่รักครับเขาจะเอาคืนแล้วจะไปขายเอง แล้วพรุ่งนี้ กิตติลักษณ์ดิ้นเฮือกสุดท้าย ต้องไปขออนุญาตคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขออนุมัติเงินกู้ 1.3 แสนล้านบาท เพื่อมาจ่าย หนี้ให้กับชาวนาจากโครงการจำนำข้าวที่ค้างอยู่ทั้งหมด 1.1 แสนล้านบาท พรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่ากกต.ไม่เห็นด้วยก็ต้องบอกว่าเจ๊งเดดล็อก คำถามที่ต้องถามแล้วฝากกกต.คิดก็คือว่า ถ้ากกต.ตกกระไดพลอยโจรแล้วไปบอกว่าเห็นชอบที่รัฐบาลจะกู้ 1.3 แสนล้านบาทเนี่ย กกต.มีโอกาสติดคุกครับพี่น้องที่รักครับเพราะเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 181 23 วงเล็บเขียนไว้ชัดเจนว่า ในระหว่างมีรัฐบาลรักษาการจะไปออกมติครม.เพื่อ ภาระผูกพันกับรัฐบาลหน้าทำไม่ได้เด็ดขาดถ้ารัฐบาลไปบอกว่าทำได้ถ้ากกต.ไปบอกว่าทำได้กกต.ก็จะติดคุกพร้อมกับรัฐบาลรักษาการครับพี่น้องที่รักครับผมหวังว่ากกต.คงไม่ตกกระไดพลอยโจร แล้วก็ไม่มีรัฐธรรมนูญมาตราไหนบอกว่าต้องขออนุมัติกกต.กกต.ดูให้ดีนะครับข้อกฎหมายยังเป็นปัญหาอยู่ แล้วที่สำคัญที่สุดไอ้ 1.3 แสนล้านบาทที่คุณกิติรัตน์จะขอกู้พรุ่งนี้เนี่ย เขาบอกมันกู้ไม่ได้แล้ว เพราะมันชนเพดานการกู้แล้วครับ สิทธิในการขอกู้ของรัฐบาลมันหมดไปแล้ว ฉะนั้นเดดล็อกของโครงการจำนำข้าวเนี่ยทั้งหมดจึงเกิดจากความฉ้อฉลของรัฐบาลความฉ้อฉลในประการที่หนึ่งก็คือการทุจริต 4.7 แสนล้านบาท ความฉ้อฉลประการที่สองก็คือการชิงยุบสภาหนี ความเจ๊งของโครงการรับจำนำข้าวยุบสภาวันที่ 9 พี่น้องทราบไหมครับ เรากดดันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะไม่ใช่ทั้งหมด แต่ที่ยุบจริงๆแล้วก็คือเชื่อว่าจะได้เลือกตั้ง แล้วกลับมากู้ เพราะเป็นรัฐบาลเต็มๆตอนนั้นมันต้องไปขออนุญาตกันแล้วถ้าจะกู้ก็ขอมติครม.ขอกู้ ปรากฏว่าไม่เป็นใจครับพี่น้องที่รักครับ ไม่เป็นใจเพราะเลือกตั้งไม่รู้จะมีหรือเปล่าแล้วไม่รู้จะลากกันไปยาวเท่าไหร่แล้วจะเอาเงินให้ชาวนาตรงไหนอย่างไรมันเข้าสู่สภาวะที่เรียกเดดล็อกไอ้ข้าวที่อยู่ในโกดัง18ล้านตันก็ขายไม่ได้อีกครับพี่น้องที่รักครับ ทั้งหมดนี้ มันจึงเป็นความรับผิดชอบที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้อง สารภาพผิดแล้วรับผิดชอบต่อประชาชนแล้วยอมเป็นผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาของปปช.ว่าเข้าข่ายละเลยแล้วปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการรับจำนำข้าวครับพี่น้องที่รักครับ แล้ววันนี้วิธีคิดของรัฐบาล เหตุที่กปปส.และมวลมหาประชาชนที่ต้องไป ชุมนุมโดยสงบที่ธนาคารออมสิน ก็เพราะ ไปห้ามปรามผู้บริหารธนาคารออมสินว่าอย่าเอาเงินฝากเงินสะสมของลูกหลานเราเนี่ย ไปเยียวยากับความผิดพลาดของทักษิณและก็ยิ่งลักษณ์เด็ดขาด ต้องปรบมือให้ผู้บริหารธนาคารออมสินครับไม่เห็นด้วยที่จะปล่อยกู้ให้รัฐบาล แล้วก็ไปกดดันธกส.โชคดีสหภาพแรงงานทั้งออมสินและธกส.เนี่ยเข้มแข็งมากแต่งชุดดำประท้วงไม่เห็นด้วยที่จะปล่อยกู้เพิ่มอีก 5.5 หมื่นล้านบาทวันนี้ครับพี่น้องที่รักครับ หมดก็อย่าเพิ่งไว้วางใจ เพราะว่าบอร์ดของสองแบงค์เนี่ยสายตรงกันเมืองนั้น เผลอไม่ได้ครับ โดยเฉพาะธกส.เนี่ย หนี้เดิมแสนกว่าล้านบาทเนี่ยที่กู้ไปในโครงการรับจำนำพืชผลการผลิตเนี่ยนะครับ รัฐบาลเพิ่งใช้เข้ามาแค่ 2.5 หมื่นล้านบาท ค้างธกส.อยู่ 9.2 หมื่นล้านบาทซึ่งไม่รู้จะมีปัญญาที่ไหนไปคืนธกส.ครับพี่ที่รักครับ แต่วันนี้บอกจะขอเพิ่ม 5.5 หมื่นล้านบาท พนักงานธกส.เขาถึงไม่ให้ เขาบอกให้ไม่ได้ ไอ้ของเก่ายังไม่ใช้คืน ฉะนั้นต้องปรบมือให้สหภาพแรงงานธกส.และธนาคารออมสินครับที่ยืนหยัดปกป้องผลประโยชน์แทนพวกเราทั้งหมด แล้วถ้ามีข่าวว่าบอร์ดไปบีบเขา แจ้งข่าวมาที่พี่น้องล่ะครับเดี๋ยวจะไปเยี่ยมบอร์ดเอง ท่านสู้คนเดียวลำพังกับคนอำมหิตแบบนี้สู้ยากเดี๋ยวพวกเราไปช่วยสู้ ที่พูดอย่างนี้ทั้งหมดไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราไปบล็อกเงินไม่ให้ชาวนาได้เงินหรือเปล่า ชาวนาได้เงินแน่ครับ ถ้ารัฐบาลนี้เฉดหัวออกไป ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นมาแล้วไล่ปราบโกงโครงการรับจำนำข้าวย้อนหลังไป2 ปีใครโกงไปบ้าง แล้วก็หาเงินมาให้ชาวนาโดยเร็วที่สุดทำได้ครับ นี่ปลดล็อก วิธีปลดล็อกที่เป็นรูปธรรมที่สุดข้อเสนอกปปส.เพราะว่ารัฐบาลรักษาการมันเดดล็อกโดยตัวมันเองขายข้าวไม่ได้กู้เงินไม่ได้ หาเงินให้ชาวนาไม่ได้ แล้วที่ชาวนาไม่ได้เงินจากโครงการจำนำข้าวไม่ใช่แค่ชาวนาเดือดร้อนนะครับ เจ้าของรถไถนารถดำนา รถสีข้าว พวกนี้ก็ไม่ได้ตังค์นะครับเพราะชาวนาไม่มีตังค์จ่ายมีแต่ใบประทวนและบางคนก็ใบประทวนไปขอกู้ เงินนอกระบบมาอันนี้มันกระทบเป็นลูกโซ่หมดฉะนั้นวันนี้ชาวนาตาสว่างตื่นแล้วแล้วอย่ากล่าวหาเขาเด็ดขาดว่าเขาเป็นชาวนาปลอมครับพี่น้องที่รักครับ และผมก็เชื่อว่าถ้าพรุ่งนี้กกต.ซึ่งผมก็พูดด้วยความรักว่าคงไม่ตกกระไดพลอยโจรไปให้ความเห็นชอบกับการขอกู้ 1.3 แสนล้านบาทของคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง เพราะคุณจะโดนข้อหาทันทีเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบแต่ถ้าพรุ่งนี้ กกต.ไม่เห็นชอบ สำหรับรัฐบาลชุดนี้ตายคาโกดังลงสีครับพี่น้องที่รักครับตายแน่ๆครับไปไม่ได้ครับ พี่น้องจะเห็นปรากฏการณ์ที่ชาวนาเข้าคิวไปขนไป ตักเอาข้าวที่เขาขายไว้กลับไปที่บ้านเขาแล้วไปขายให้ด้วยตัวเองดีกว่า นะครับไม่ต้องพูดถึงไอ้ G2G ที่บอกมีขายข้าวไปแล้วไม่มีครับของเก๊ทั้งนั้น18 ล้านตันยังขายไม่ได้นะครับไม่ต้องไปพูดกันยาวเอาเป็นว่าวันนี้ชาวนาตาสว่างแล้วแล้วทุกม็อบที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทุกการเคลื่อนไหวการชุมนุมของมวลมหาประชาชนของพี่น้องในต่างจังหวัดของชาวไร่ชาวนาเกิดจากความฉ้อฉลและก็ความโกงของรัฐบาลชุดนี้นั่นเองครับพี่น้องที่รักครับไม่ใช่เรื่องชนชั้นแต่อย่างใด ที่นักวิชาการมาบิดว่า รัฐบาลนี้มาจากคนจนคนรวยกำลังจะไล่รัฐบาล นี่จะเป็นรัฐบาลแรกที่มาจากคนจนแล้วจะไม่มีแผ่นดินอยู่เพราะคนลุกขึ้นมาไล่ร่วมกับพวกเราครับพี่น้องที่รักครับ คอยดูครับวันสองวันนี้ได้เห็นเนี่ย ฉะนั้น ผมจึง แค่อยากจะเตือนคุณยิ่งลักษณ์ว่า คุณอย่าใช้วิธีเหมือนกับการเยียวยาคนเสื้อแดงในเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมืองที่ราชประสงค์ คือวิธีแก้ปัญหาข้าวเน่าเนี่ย กำลังจะใช้วิธีแบบ เผาบ้านเผาเมืองปี53ทำยังไงพี่น้องทราบไหมครับ มีคนกลุ่มหนึ่งไปก่อจลาจลเผาอาคารบ้านช่องเผาบ้านเผาเมืองเสียหาย ใหญ่โต พอมีรัฐบาลของพวกตัวเองกลับมา ออกกฎหมายออกมติครม.จ่ายค่า เยียวยาศพละ 7.5 ล้านบาทซึ่งเป็นเงินภาษีประชาชนของพวกเราพี่น้องยอมเหรอครับ วันนี้ก็เหมือนกันวิธีการแก้ปัญหาเรื่องข้าวเน่า ก็จะไปขู่เอาเงินจากออมสินบ้างจากธกส.บ้าง มาแก้ปัญหาจากความผิดพลาดที่เกิดจากทักษิณคิดและยิ่งลักษณ์ทำใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับ ทักษิณต้องไปไล่เบี้ยเอาเงิน กับพวกลงสีทั้งหลาย พวกค้าข้าวซึ่งเป็นหัวคะแนนพรรคเพื่อไทยทั้งนั้น วันนี้ถ้าคุณไม่ทำธุรกิจไม่เป็นหัวคะแนนพรรคเพื่อไทยคุณไม่มีทางได้ขายข้าวครับ เอาเงินจากทักษิณนั่นแหละมาจ่ายให้ชาวนาเอาไปเท่าไหร่เอามาเท่านั้นครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นที่บอกว่าพวกเรา เป็นตัวปัญหาทำให้ชาวนาไม่ได้เงินเนี่ยผมเรียนเลยว่าชาวนาตาสว่าง วันนี้ชาวนาที่เพชรบูรณ์แจ้งจับยิ่งลักษณ์และสองรัฐมนตรีพาณิชย์ข้อหาฉ้อฉลชาวนาครับพี่น้องที่รักครับเขาตาสว่างแล้ว แล้วพรุ่งนี้เห็นพี่สาธิตบอกว่า นายกสมาคมชาวนาไทยจะไปปรึกษาสภาทนายความเพื่อแจ้งความแจ้งจับดำเนินคดีฉ้อฉลกับคุณยิ่งลักษณ์เช่นกันครับพี่น้องที่รักครับ เห็นไหมครับ ไม่มีชาวนาที่ไหนมาชุมนุมที่นี่ หรือกล่าวหาเราว่าเป็นตัวปัญหาเขารู้เขาตาสว่างว่าเพราะรัฐบาลชุดนี้มันฉ้อฉลและก็คอร์รัปชัน แล้วมันเจ๊งเพราะว่าโครงการทุจริตจำนำข้าวเนี่ย โครงการจะรับจำนำข้าวมันทุจริตอย่างใหญ่โต นี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้อง สถานการณ์จากนี้ไปที่ผมคิดว่าหลายๆเวทีก็ เป็นห่วงและก็มีความกังวลคล้ายๆกันว่าไอ้ความรุนแรงที่ก่อกับเราอยู่ในขณะนี้เนี่ย มันจะขยายไปเรื่อยหรือเพิ่มระดับหรือไม่ ผมก็ได้แต่ภาวนาครับ อย่าให้มันต้องสูญเสียไปมากกว่านี้ ชีวิตของผู้บริสุทธิ์หยดเลือดหยดเดียวก็ไม่คุ้มต้องแลกกับทรราชเนี่ยไม่คุ้มหรอกครับ เราไม่ควรสูญเสียขนาดนี้ วันนี้สมช.บอกว่า เตรียมออกพรกฉุกเฉินไปแล้ว เลขาสมช.เนี่ยพลโทพลดอนพัฒนถาบุตรเนี่ย วันนี้บอกเขียนมาแล้วยกร่างมาแล้วรอเซ็นอย่างนั้น พูดเหมือนมั่นใจนะครับไอ้คนนี้เมื่อ2 วันที่แล้วบอกว่า ม็อบกปปส.กล่อยแล้วคนหายหมดแล้วไม่เหลือคนแล้ว แต่วันนี้บอกจะออกพรกฉุกเฉินครับพี่น้องที่รักครับนี่เลขาสมช.พูด กลับไปกลับมาตกลงไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็อยากจะเรียนท่านผบ.ทบ.ครับ ก็ต้องวัดใจกัน เพราะถ้าประกาศพรกฉุกเฉินหมายความว่ากองทัพต้องเห็นชอบ แล้วต้องใช้ทหารมาร่วมเป็นเจ้าพนักงานพร้อมๆกับตำรวจภายใต้กฎหมายฉบับนี้ ถ้ารัฐบาลชุดนี้ประกาศพรกฉุกเฉินได้แสดงว่าที่กองทัพประกาศจุดยืนว่ายืนอยู่ข้างประชาชน ชักมีปัญหาแล้วครับพี่น้องที่รักครับเรามีสิทธิ์ตั้งคำถามกับเหล่าทัพ แม้นวันนี้ ผู้นำเหล่าทัพจะส่งสัญญาณซึ่งก็ต้องขอบคุณ ท่านบอกว่าวันนี้ มีสัญญาณความรุนแรงจากฝ่ายตรงกันข้ามผู้ชุมนุม อาจจะก่อเหตุระดมอาวุธระดมสรรพกำลังกัน ต้องขอบคุณท่าน แต่เราไม่อยากเห็นท่านแค่ส่งข่าวแจ้งข่าวเราใช่ไหมครับ เราอยากเห็นกองทัพ เป็นเจ้าพนักงานที่จะช่วยพวกเราป้องปรามความรุนแรงแล้วไม่มีคนเจ็บคนตายไปมากกว่านี้ครับพี่น้องที่รักครับ ผมจึงเชื่อว่า จากนี้ไปลำพังพวกเราเนี่ยนะครับมือเปล่า ป้องกันกันเองป้องกันตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วเพราะไม่รู้ศัตรูผู้ไม่หวังดีจะโจมตีเมื่อไหร่ วันนี้กองทัพซึ่งมีหน้าที่ดูแลเรื่องความมั่นคง ความขัดแย้งในขณะนี้มีสิทธิ์ลุกลามขยายใหญ่โต ได้มากกว่านี้หรือมากกว่าที่เคยเกิดขึ้น แม้เราจะพยายามห้ามปรามก็ตามแต่เราไม่สามารถอ่านได้ หรือมองได้ว่าฝ่ายตรงข้าม เขาจะบ้าบิ่นไปมากมายขนาดไหนฉะนั้นจึงได้แต่หวังว่ากองทัพจะรักษาคำพูดว่าถ้าเกิดเหตุรุนแรงเกิดขึ้น นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์จะต้องรับผิดชอบตามคำพูดผบ.ทบ.ครับพี่น้องที่รักครับ สุดท้าย ผมก็ มีความเชื่อเหมือน ท่านกำนัน หลายคนบอกว่า2 กุมภานี้จะเอาอย่างไร จะไปโหวตโน เข้าคูหากาช่องไม่สงลงคะแนนหรือทำบัตรเสียหรือจะโนโหวตคือไม่ไปเลือกตั้งเลย ที่ประชุมกปปส.ก็หารือกันเรื่องนี้อยู่ว่ามันไกลไปที่จะคิดถึงเรื่องนั้นเพราะเราเชื่อว่าเราจะปิดเกมครั้งนี้ได้ภายในเดือนนี้หรือก่อนวันที่2 กุมภาพันธ์ครับพี่น้องที่รักครับ อย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้น เพราะเราเชื่อมั่นว่าชัตดาวน์ของเรา สร้างเกลียวคลื่นทางการเมือง ขยายผลเป็นลูกโซ่แล้วเกิดแรงเหวี่ยง ไปถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยตรงและผมก็เชื่อว่าสัปดาห์นี้เราจะมีพันธมิตรเพิ่มเติมขึ้นมากมายเพราะการเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนาที่ตาสว่างแล้วว่าเขาถูกหลอกจากรัฐบาลนี้ครับพี่น้องที่รักครับ เอาละครับ ก็ขอให้พี่น้อง มาระมัดระวังแล้วก็ผมก็เห็นด้วยนะครับถ้ามีการจัดระเบียบที่ชุมนุมก่อนมานี่ก็ปราศัยที่คปท.ก็มีการ ตรวจกระเป๋าผู้มาชุมนุม นะครับทั้งขาเข้าขาออกแล้วก็ มีการตรวจเข้มขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องอาจจะอึดอัดรำคาญบ้าง ก็เป็นเรื่องจำเป็นครับเพราะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดแล้วถ้าเราอยู่ด้วยกันด้วยความหวาดระแวงเนี่ยไม่มีความสุขแน่ฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องให้ความร่วมมือกับ ของเรานะครับแล้วก็ขอให้ทุกคน อยู่อย่างมีความสุขนะครับพรุ่งนี้ก็มีเรี่ยวแรงที่จะเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ คุณสุริยะใส กตะศิลาครับ สวัสดีครับผมกบ